หนึ่งในนั้นนั่นคือในเรื่องของการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำจากเดิมสามร้อยบาทขอขึ้นอีกหกสิบบาทได้ไหมเป็นสามร้อยหกสิบบาทต่อวันก่อนที่เราจะไปเปิดประเด็นวันนี้เราไปดูตัวเลขกันหน่อยคุณผู้ชมครับว่าในสิบประเทศอาเซียนของเรามีประเทศใดบ้างคุณผู้ชมครับที่มีค่าแรงขั้นต่ำต่ำที่สุดและค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดมาดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยตัวเลขนะครับค่าแรงขั้นต่ำณขณะนี้ตัวเลขกล้องซูมมาใกล้ๆนะครับณขณะนี้เราจะไปดูหลายคนมองว่าอาจจะเป็นเก้าประเทศแต่จริงๆแล้วสิบประเทศครับเพราะมีสองประเทศอยู่ในฐานะที่บอกว่าขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเหมือนกันอันดับแรกคุณผู้ชมครับกัมพูชาถือว่าเป็นประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำต่ำที่สุดคุณผู้ชมต่ำขนาดไหนต่ำขนาดที่ว่าวันละเจ็ดสิบห้าบาทเลยทีเดียว ขยับมาครับประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวแปดสิบบาทต่อวันครับเวียดนามเก้าสิบห้าบาทสามประเทศนี้ไม่แปลกใจเลยคุณผู้ชมครับว่าทำไมกลุ่มแรงงานเหล่านี้จึงอยากจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพราะว่าแรงงานเขาต่ำจริงๆเจ็ดสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบห้าบาทขยับมาต่อคุณผู้ชมครับที่เมียนมาหนึ่งร้อยสิบบาทอินโดนีเซียสองร้อยสามสิบบาทครับขณะที่มาเลเซียสองร้อยเจ็ดสิบมาดูประเทศไทยกับฟิลิปปินส์กอดคองคู่กันมาคุณผู้ชมครับ อยู่ที่สามร้อยบาทต่อวันครับส่วนประเทศที่มีทรัพยากรเยอะมากแต่เป็นเกาะเล็กๆคุณผู้ชมครับปรากฏว่า สิงคโปร์กับบรูไนราคาหรือว่าค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน บาทกับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทฟังแล้วตาโตเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของรายเดือนเป็นอย่างไรไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดรวมแล้วรายเดือนคุณผู้ชมครับดูนี่นะครับผมจะพาไปดูคุณผู้ชมครับที่กัมพูชารายเดือนเจ็ดสิบห้าบาทต่อวันตกเดือนละ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อวันเท่านั้นขยับดูประเทศไทยคุณผู้ชมครับประเทศไทยกับฟิลิปปินส์กอดคอกันมาเป็นเพื่อนกันสามร้อยบาทต่อวันสรุปแล้วก็ประมาณ เก้าพัน บาทต่อเดือนนั่นเองครับไปดูประเทศที่บอกว่าน่าไปสุดน่าไปทำงานนั่นคือที่สิงคโปร์ครับคุณผู้ชมปรากฏว่าประเทศสิงคโปร์นั้น สองพัน บาทต่อวันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทต่อเดือนแรงงานขั้นต่ำเลยคุณผู้ชมครับไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากเป็นแม่บ้านล้างจานถูบ้านเป็นรปภอยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองครับส่วนบรูไนดารุสลามครับเป็นเมืองเล็กๆแต่ทรัพยากรเยอะมากมุสลิม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดวันนี้เราไปพูดคุยกันหน่อยคุณผู้ชมครับถ้าหากวันนี้ท่านนายกบอกว่าเอาละขึ้นเลยสามร้อยหกสิบ บาทแต่คุณผู้ชมครับเมื่อราคาค่าจ้างขั้นต่ำมันขึ้นทุกอย่างก็จะแพงขึ้นมาเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เคลื่อนไหวตรงนี้กันสักหน่อยตอนนี้ผมอยู่ในสายนะครับกับคุณวิไลวรรณแซ่เตียซึ่งคนนี้เธอเคลื่อนไหวด้านการโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานมาตลอดนะครับและท่านยังเป็นประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยด้วยจะถามเธอว่าวันนี้ถ้านายกขึ้นสามร้อยหกสิบ บาทแต่ขณะเดียวกันภาวะเศรษฐกิจสูงขึ้นเรื่อยๆจะเพียงพอหรือเปล่าจะสามารถหักลบกลบหนี้ช่วยแรงงานรากหญ้าได้หรือไม่ตอนนี้คุณวิไลวรรณแซ่เตียอยู่กับสายกับผมแล้วสวัสดีครับคุณวิไลวรรณครับ
สวัสดีค่ะคุณเอกลักษณ์
ครับผมตอนนี้ประชาชนหลายคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดนายกขึ้นสามร้อยหกสิบบาทต่อวันจริง ภาวะเศรษฐกิจไทยก็แพงขึ้นเรื่อยๆจะเพียงพอหรือครับขึ้นเท่าไหร่มันจะเพียงพอหรือครับ
คือต้องเรียนคุณเอกลักษณ์อย่างนี้นะคะว่าการปรับค่าจ้างเนี่ยนะคะก็ถือว่ามันเป็นค่าจ้างที่จะดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตถ้าปรับสามร้อยหกสิบบาทเนี่ยพี่น้องประชาชนก็กังวลว่าแล้วค่าครองชีพมันจะไม่สูงขึ้นเหรอใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำถามที่ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าการปรับค่าจ้างเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม
ทุกครั้งเนี่ยก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเองเนี่ยได้มีการควบคุมราคาสินค้าไปด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้ามีการปรับค่าจ้าง ขั้นต่ำทีไรเนี่ยมันก็ปล่อยให้เป็นกลไกของตลาดว่าว่าปรับค่าจ้างแล้วค่าครองชีพก็ให้สูงขึ้นตามกลไกตลาดก็ไม่มีการบังคับแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบแน่นอนนะคะว่า ถามว่าการปรับค่าจ้าง สามร้อยหกสิบบาทแล้วมันมันจะพอจริงเหรอถามว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ
ใช่
ก็ไม่พออยู่แล้วแต่ว่าเราก็มองว่าการปรับค่าจ้างตามที่เราได้มีการ ทำสำรวจค่าครองชีพของพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่มีความจำเป็น
ครับ
ให้รัฐบาลเองได้พิจารณาการปรับ เราก็มองว่าเออสามร้อยหกสิบบาทเนี่ยถือว่าเป็นค่าจ้างที่พอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องผู้ใช้แรงงานบ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสามร้อยหกสิบบาทนะคะถ้ามีการปรับจริงๆเนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้พี่น้องเองเนี่ยก็ได้มีเขาเรียกว่ามี
ครับ
มี ค่าจ้างที่มันเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันก็จะทำให้พี่น้องเองเนี่ยนะคะได้ ลืมตาอ้าปากขึ้นมาบ้างนะคะสามร้อยหกสิบบาทนี้ก็ถือว่ามันเป็นค่าจ้างฐานค่าจ้าง
ครับ
ขั้นต่ำนะคะที่จะทำให้พี่น้องเอ่อเป็นค่าดำรงชีพในชีวิตประจำวันวันเอกของพี่น้องขึ้นมาบ้างนะคะคุณเอกลักษณ์แต่ว่า
ครับ คุณวิไล ครับผมคุณวิไลวรรณครับถ้าเกิดเรามองในฐานะผู้ประกอบการบ้างเมื่อกี้เรามองในฐานะลูกจ้างอย่าลืมนะครับว่าลูกจ้างจะสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ก็ต้องมีนายจ้างขณะเดียวกันนายจ้างก่อนหน้านี้ร้อนเราย้อนกลับไปสามปีก่อนหน้านี้ในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ช่วงที่ขึ้นสามร้อยบาทตอนนั้นนายจ้างถึงกับล้มหายตายจากลอยแพลูกจ้างเยอะมากเพราะปรับตัวไม่ทันขณะเดียวกันภาวะเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่านห้าปีก็กำลังจะดำเนินเกิดขึ้นถ้าเกิดช่วงนี้ขึ้นมาสามร้อยหกสิบบาทจริงๆผู้ประกอบการจะรับไหวหรือครับถ้าเกิดเรามองในฐานะลูกจ้างบ้าง
ถ้าเรามองในแง่ของความเป็นจริงแล้วนะคะในช่วง ในช่วงที่มีการปรับสามร้อยบาทเราอย่าลืมนะคะว่าค่าจ้างฐานค่าจ้างมันจะต่างกันมากในช่วงนั้นเพราะว่า
ครับ
บางจังหวัดนี้ก็อยู่แค่ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบบ้างก็คือความห่างสองร้อยกว่าบาทบ้างเมื่อมีฐานค่าจ้างที่มันแตกต่างกันไปเมื่อมีการปรับขึ้นมาสามร้อยมันอาจจะมีผลกระทบกับ สถานประกอบการบ้างที่ยังมีปัญหาในเรื่องของเอ่อ เอ่อก็มีปัญหาในเรื่องของไอ้สภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นด้วยนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องโครงสร้างหรืออาจจะมีการเลิกจ้างกันบ้างในช่วงนั้นแต่ว่าระหว่างช่วงนั้นกับช่วงนี้มันต่างกันเพราะว่าถ้าการปรับในครั้งนี้เนี่ยนะคะซึ่งรัฐบาลเองก็ออกมาบอกนะคะแม้แต่นายจ้างเองก็บอกว่า
ครับ
เพื่อมีการพิจารณาในการปรับเนี่ยคงไม่ถึงสามร้อยหกสิบบาทอันนี้ก็เป็นคำพูดของทางทางในส่วนรัฐที่บอกว่าต้องต้องมานั่งคุยกันนะคะว่าสามร้อยหกสิบบาทที่ในสายแรงงานเสนอเข้าไปมันเป็นผลสำรวจแต่ว่าไอ้ส่วนจะปรับที่เราจะหาตัวเลขนะคะที่หาข้อยุติร่วมกันได้ก็ต้องมาพิจารณาร่วมกันว่าเราจะปรับให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยนะคะกับชีวิตของผู้ใช้แรงงานเนี่ยให้มีค่าจ้างเพิ่มขึ้นมาบ้างเพราะค่าครองชีพในขณะนี้มันสูงขึ้นมาก
ครับ
จนไม่สามารถที่จะรับมือได้เพราะว่าสามปีที่ผ่านมากับปีนี้ถือว่าปีที่สี่นะนะ
ครับผม
ที่ปล่อยให้ค่าครองชีพมันสูงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมาช่วยกันดูนะคะว่าถ้าปรับแล้วผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นมันจะกระทบมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าบางทีการจะปรับค่าจ้างทุกครั้งทางนายจ้างเองไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีนะคะหรือไม่ดีการคำว่าปิดกิจการคำว่าจะเลิกจ้างเนี่ยมันก็เป็นไอ้เรื่องที่ทางนายจ้างเองก็จะมาพูดอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นก็ไม่อยากก็อยากให้มีการคุยกันนะคะว่าสิ่งที่เราขอไปนะทั้งในส่วนของไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีข้อคิดเห็นยังไงเราจะหาข้อสรุปร่วมกันได้ไงกับตัวเลขที่เรานำเสนอไปนะคะเพื่อให้อยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะคะคุณเอกลักษณ์
ครับสรุปง่ายๆว่าตัวลูกจ้างเองก็อยากจะขึ้นละขณะที่ตัวนายจ้างก็อ้างสารพัดข้อหาและขณะเดียวกันก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ขึ้นก็รู้สึกว่าประคองไปเรื่อยๆสรุปง่ายๆจากการพูดคุยกับรัฐบาลล่าสุดณขณะนี้ท่านนายกก็บอกว่ารับสิบห้าข้อแหละแต่ก็ขอใช้เวลานิดหน่อยเหมือนกับบอกว่าเป็นในๆว่าจะขึ้นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นที่สามร้อยหกสิบบาทหรือเปล่าแต่พูดง่ายๆว่าขึ้นมากกว่าสามร้อยแน่ๆประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ ก็ได้ยินก็ก็ตามที่เอ่อเป็นข่าวนะคะว่าท่านนายกเองก็จะรับข้อเสนอไปพิจารณาซึ่งข้อเสนอของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยกับรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยก็มีข้อเสนอที่ยื่นไปให้กับนายกก็เป็นข้อเสนอคล้ายๆกันกับที่สนามหลวง
ครับผม
ฉะนั้นเมื่อมีการพิจารณาเนี่ยท่านก็บอกว่าจะปรับเท่าไหร่นะจะพิจารณาก็ต้องมีคณะกรรมการพิจารณาร่วมกันอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะคะในการพิจารณาเพราะว่าข้อเสนอที่เรายื่นไปนี่ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยโอ้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดนะคะปีกว่าแล้วที่ได้มีการศึกษา
ครับ
ข้อมูลในรายละเอียดว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นประมาณไหน แล้วการปรับค่าจ้างมันจะสามารถปรับได้ยังไงแต่เราก็มองนะคะว่าการปรับค่าจ้างในวันในในช่วงนี้จะส่งผลกระทบนี่มันอาจจะมีบ้างแต่มันคงไม่มากถึงขนาดว่าเออจะทำให้มีการผีกาเราก็ดูตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ห่างกันมากนักเพราะมันจะต่างกับปีกับปีห้าห้าหกห้าเจ็ดนะนะคะ
ครับผม
ห้าห้าห้าหกเพราะการปรับนี้ตรงนั้นมันห่างแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมันจะมันจะสามารถเหมือนกับมันจะคุยกันได้ค่ะคุณเอกรัตน์
ครับ ครับผม
ตัวเลขมันคุยกันได้นะแต่ว่าถ้าคุยตัวเลขกันได้เราก็ต้องดูว่าไอ้สองถ้าปรับแล้วมันควรตัวเลขที่ทาง
จะปรับอยู่ที่เท่าไหร่
รัฐบาลเองก็มองว่าไม่เห็นด้วยกับการปรับเท่ากันทั้งหมดทั่วประเทศอันนี้ข้อโต้แย้งใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่เรามองว่าค่าครองชีพในขณะนี้มันก็เท่ากันทั้งหมดนั่นแหละอยู่ที่ไหนตอนนี้ไอ้ต่างจังหวัดยิ่งลำบากมากขึ้นเพราะอะไรเพราะต่างจังหวัดไอ้ค่าครองชีพมันก็สูงมาก
ก็ค่าครองชีพเหมือนกัน ครับ
ปลูกผักทำอะไรก็ไม่ได้เลยตอนนี้มัน
ภัยแล้งด้วย
อากาศมันก็ใช่ภัยแล้งด้วยแล้วก็
อ้าวครับ
สภาพภาวะค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นเหมือนกันฉะนั้นเราจึงบอกว่าขอก็แล้วกันนะคะว่าถ้าปรับควรจะต้องปรับเท่ากันและผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยรัฐบาลก็ควรจะต้องสนับสนุนส่งเสริมให้สถานประกอบการนั้นสามารถที่จะ ทำหน้าที่ในการสร้างงานต่อไปได้แล้วก็สถานประกอบการเองถ้ามีผลกำไรก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้มันเกิดความเป็นธรรมกันนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
ครับผม ครับผมนี่คือความเคลื่อนไหวของคุณวิไลวรรณแซ่เตียนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสตรีนะครับที่ผลักดันเรื่องแรงงานมาตลอดคงต้องรอดูครับว่าสาม สามร้อยหกสิบ บาทจะเป็นของขวัญชิ้นโบแดงได้หรือไม่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่วิไลวรรณมากสวัสดีครับ